วันนี้พาไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่นี่เป็นทุ่งดอกไม้แห่งใหม่นะครับ ที่อยู่บนทางขึ้นม่อนแจ่มครับ เข้ามาถ่ายรูปที่นี่นะครับ จะมีค่าเข้า 20 บาทครับ แล้วก็จะมี prop ให้เช่าด้วยนะครับ และดอกไม้ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือดอกเวอร์บีนาครับ ที่นี่เพิ่งเปิดเป็นปีแรกนะครับ ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักครับ ใครที่กำลังหาสถานที่ถ่ายรูปดอกไม้สวยๆนะครับ ก็เชิญมาที่นี่ได้เลย ที่นี่ชื่อว่าไร่อายงนะครับ บริเวณไร่ดอกไม้นี้นะครับ เขาก็ได้จัด prop ไว้ให้ถ่ายรูปกันด้วยครับ สถานที่สวยๆแบบนี้อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ